สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาอีกแล้วนะครับกับคลิป Modern Combat 5 แต่ว่าวันนี้จะไม่ได้มาเล่นนะฮะ พอดีว่ามีคนขอเข้ามาว่าให้สอนเล่น Modern Combat 5 ใน PC หน่อย ผมก็ เลยจัดให้เขา
I thought all along it was me who was crazy.
สักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ต้องขอประทานโทษด้วยนะครับที่ผมหายไปหลาย อาทิตย์เลย
But it's everything.
พอดีว่า
This whole thing is nuts.
ติดโปรเจกต์อยู่นะครับผม โอเค แล้ววัน นี้ก็มีเวลาว่างมาทำคลิป
They've played us like fools, Rue.
ละ ยังไงถ้าผิดพลาด
But if they think they're gonna get away with this,
ประการใดก็ต้องขออภัย ไว้ด้วยนะครับ โอเค เราไปเริ่มกันเลยครับ
they must be crazier than I am.
อย่างแรกที่ทุกคนต้องมีนะฮะ นั่นก็คือระบบปฏิบัติการ Windows 8.1 และก็ Windows 10 ครับ เพราะอะไรถึงเป็น Windows 8.1 และ Windows 10 งั้นเหรอ เพราะว่า 2 Windows นี้มันจะมี Windows Store อยู่ครับ ใช่ครับ Windows Store เราจะโหลด Modern Combat 5 ใน Windows Store นั่นเอง โอเค หลังจากที่ทุกท่านมี Windows 8.1 และ Windows 10 นะครับ เข้า Windows Store ทำการล็อกอินโดยใช้อีเมลของท่านนะฮะ ครับผมต้องมีอีเมลนะฮะ ไม่งั้นจะไม่สามารถโหลดเกมได้ ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมใส่อีเมลไว้แล้วเนาะนะถ้าจะใส่อีเมลก็คือกดตรงนี้นะครับ ก็จะมีให้ใส่อีเมล หลังจากที่ทุกท่านใส่อีเมลเสร็จแล้วนะครับ ไปที่ช่อง Search นะครับ Search หาคำว่า Modern Combat 5 โอเค หลังจากนั้น Modern Combat 5 ก็จะออกมาอย่างนี้นะฮะ กดเข้าไป ทุกท่านจะเห็นของผมเป็นคำว่า Play นะครับ ซึ่งผมโหลดมาไว้ใน PC แล้ว แต่ใครที่ยังไม่ได้โหลดนะครับ ก็มันจะเขียนว่า install ก็กดปุ่มนี้ไปเลย พอเรากดปุ่ม install เสร็จแล้วนะครับ ตัวเกมก็จะโหลดอยู่ตรงนี้นะ ซึ่งของผมโหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็ต้องรอโหลดให้เสร็จนะฮะ พอโหลดเสร็จแล้วเนี่ยสำหรับ Windows 8.1 จะอยู่ที่ Start และ Windows 10 ก็อยู่ที่ Start เหมือนกันนะครับ แต่ต้องขอโทษด้วยพอดีว่าผมไม่ได้ใช้ Windows 8 นะ เพราะว่า Start ของ Windows 8 กับ Windows 10 มันคนละอย่างกันนะ โอเคครับ หลังจากที่กดเข้าไปที่ปุ่ม Start Modern Combat 5 ที่โหลดเสร็จแล้วจะอยู่ตรงนี้ครับ แล้วเราก็เข้าไปมันกันได้เลย เป็นไงบ้างล่ะครับ วิธีการเล่น Modern Combat 5 ใน PC ไม่ได้ยากเลยนะฮะ แล้วก็ไม่ได้ใช้โปรแกรม Android หรือว่าโปรแกรมอะไรในการใช้เป็น Emulator เล่น Modern Combat 5 นะครับ เป็น Modern Combat 5 ของ PC จริง ๆ เลยนะครับ เรามาทบทวนกันอีกทีนะครับ ทุกท่านจะต้องมี Windows 8.1 Windows 10 นะครับ แล้วก็มีอีเมลเพื่อใช้ในการล็อกอิน เพื่อที่จะโหลดเกมนะครับ โอเค ก็วิธีการโหลด Modern Combat 5 ก็มีอยู่เท่านี้แหละครับ วันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ